ทรูชวนชิม ทรูทั่วไทยอร่อยทั่วทิศในครั้งนี้เนี่ยนะคะเป็นแคมเปญที่ความร่วมมือระหว่างทรูกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะคือในเชิงของการท่องเที่ยวเนี่ยตามนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ Ignite Tourism Thailand เนี่ยเราต้องการกระจายตัวการเดินทางของนักท่องเที่ยวจากเมืองหลักไปยังเมืองน่าเที่ยวนะคะเมืองน่าเที่ยวเนี่ยจริงๆแล้วมีเอกลักษณ์มีความน่าสนใจมากมายนะคะอยากให้นักท่องเที่ยวออกไปเพื่อกระจายเศรษฐกิจในการเดินทางด้วยนะคะทีนี้ในส่วนที่เป็นเรื่องของอาหารเนี่ยเป็นหนึ่งในห้า must do in Thailand ห้า must do ใน in Thailand เนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็น must taste must taste ก็คืออาหารไทยนะคะอาหารไทยในแต่ละภาคที่มีความแตกต่างกันอาหารไทยในเมืองหลักแล้วก็เมืองน่าเที่ยวนะคะอาหารตามฤดูกาลนะคะอาหารที่ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นเนี่ยเป็นตัวหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารและเครื่องดื่มในแต่ละที่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็มีความน่าสนใจแล้วก็เป็นตัวที่ดึงการเดินทางของนักท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเนี่ยจะขับเคลื่อนไปได้ก็เมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางไปนะคะดังนั้นเนี่ยโครงการความร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยระหว่างททกับทรูเนี่ยก็คาดว่าจะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางไปในเมืองน่าเที่ยวแล้วก็ไปใช้จ่ายเงินโดยใช้อาหารเป็นตัวหลักได้มากขึ้นค่ะ
ในวันนี้นะคะก็เราทางบริษัท True Corporation นะคะก็จะขอเป็นตัวแทนนะคะที่จะมาชวน ลูกค้าของเราที่มีทั้ง ห้าสิบเอ็ด ล้านหมายนะเลขหมายนะคะที่จะเอาไปเที่ยวในประเทศไทยกันนะคะโดยอย่างที่ท่านผอ.ได้เรียนนะคะว่าเราจะใช้ในเรื่องของอาหารมาเป็นตัว เป็นตัวเปิดประสบการณ์ให้กับลูกค้านะคะที่จะได้ออกไปนอกจากที่จะไปท่องเที่ยวในจังหวัดทั้งเมืองหลักแล้วก็เมืองน่าเที่ยวที่ยังมี hidden gems นะคะหรือ unseen ต่างๆที่อาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะได้ไปดูกันแล้วก็ได้ไปชิมอาหารในร้านอร่อยๆซึ่งเราก็จะได้คัดเลือกทั้งจากทีมภูมิภาคแล้วก็จากทางททท.เนี่ยช่วยกันคัดเลือกนะคะได้มา สี่ร้อยสี่สิบสี่ ร้านอาหารนะคะที่จะมาได้รับโลโก้ไปรษณียบัตรที่เป็นทรูชวนชิมนะคะก็ประสบการณ์ดีๆในการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะบวกกับทั้งโครงข่ายที่ดีของ True เราก็จะขอมอบในเรื่องของสิทธิพิเศษอินเทอร์เน็ตเนี่ยเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้แชร์ประสบการณ์ดีๆของทุกคนนะคะจากการท่องเที่ยวแล้วก็ไปรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มต่างๆอย่างมีความสุขให้กับทุกๆคนค่ะค่ะเงื่อนไขก็คือไปที่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะหรือที่ร้านอาหารที่มีป้ายทรูชวนชิมนะคะก็ ในหนึ่งเดือนเนี่ยก็จะสามารถรับสิทธิ์เพื่อที่จะอย่างที่บอกว่าไปแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับทุกคนที่รักได้นะคะก็คือเป็นหนึ่งคนต่อสิทธิ์ต่อเดือนนะคะแล้วก็รับสิทธิ์ได้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะในอนาคตนะคะก็อย่างที่บอกว่าเรามีในเรื่องของหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกร้านอาหารอย่างค่อนข้างเข้มงวดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีร้านผู้ประกอบการบางร้านที่ยังไม่เข้าเกณฑ์ในครั้งนี้ซึ่งทาง True เองเนี่ยค่ะก็จะมีการขยาย ต่อเนื่องไปเพื่อที่จะให้ cover ร้านค้ามากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นให้กับถึงผู้ประกอบการที่เป็นชุมชนอย่างแท้จริงก็ขอให้ติดตามกันค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะเอ่อออกเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศกันนะคะในตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เอ่อกำลังจะ จากฝนปลายฝนไปต้นหนาวเนี่ยนะคะออกเดินทางในช่วงนี้เนี่ยประเทศไทยมีความสวยงามแล้วก็เมื่อได้ออกไปสัมผัสด้วยตัวเองแล้วเนี่ยนะคะอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยแชร์ภาพเหล่านี้ออกไปนะคะเพื่อที่จะได้ให้คนอื่นๆที่ไม่ได้ไปได้เห็นแล้วก็ได้ออกเดินทางไปการเดินทางในช่วงนี้เนี่ยจะทำให้เอ่อเศรษฐกิจนะคะกระจายตัวเศรษฐกิจหมุนเวียนภายในประเทศก็ถือได้ว่าเป็นการช่วยประเทศได้อีกทางหนึ่งค่ะ